วันนี้เจ้าบุญหลวงมาดักรอพบ ระหว่างทาง เพื่อจะมาขออาหาร จากพระที่เอาบิณฑบาตกิน เนื่องจากข้างนอกคงจะหาของกินยากแล้ว ของพี่สายันเคยให้อาหาร ตอนนี้เขาก็เดินตามมา ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงวัดหรือเปล่าเนาะ เดินตามมาได้ครึ่งทางแล้ว เกือบจะพ้นหมู่บ้านแล้ว หรือว่ามาส่งแค่พ้นหมู่บ้านก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะลองดูว่าเขาจะไปเดินไป ส่งถึงวัดไหม ไปส่งถึงวัดก็จะมีอาหารที่วัด สำหรับน้องๆหมาให้เขากิน ถ้าเขามาอยู่กับวัด อยู่กับพระที่วัดก็ดี จะได้มี อาหารกิน มีที่พักปลอดภัย ไม่ต้องกลัวรถชน อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่หมาโดนรถชนนั้นก็ เพราะว่าหมา เดินออกถนน แล้วก็ไม่ได้ระวัง รถก็มาเร็ว ชนขาหักสองข้าง ปัจจุบันนี้ก็เดินขาสองข้างไปรักษาแล้ว หมดไปหลายพัน แต่ ก็หมอบอกว่าไม่สามารถ ใช้การได้ ก็เลยต้องนั่งรถเข็น นั่งรถลาก ทำวีลแชร์ให้เขาลากไป ถึงเวลากลางคืนก็ ถอดออกให้เขานอน ถ้าเขานอน และเขาต้องการจะไปไหนเขาก็จะใช้ขาหน้าลาก ขาหลังไป แต่ถ้า ลากไปไกลๆก็จะเป็นแผลถลอก พระก็เกิดความสงสารก็เลย ทำรถวีลแชร์ให้เขานั่ง นั่งสองขาหลังแล้วใช้ขาหน้าลากไป ก็สามารถเดินไปได้ไปไหนๆได้ ตอนนี้เจ้าบุญหลวงก็เหมือนกัน บุญหลวงนี่เดินออกถนนบ่อยๆ ก็ กลัวเหมือนกันเนาะ เพราะรถที่เขาวิ่งผ่านมาผ่านไปผ่านมา วิ่งเร็ว หากว่า บุญหลวงวิ่งข้ามถนนไปมาก็อาจจะมีโอกาสที่จะ รับอุบัติเหตุได้ เนื่องจากหมาเขาก็ไม่ได้มีความคิดอะไรเหมือนกับ คนสักเท่าไหร่ ความความเผลอไผล พลั้งพลาด ก็อาจเกิดขึ้นกลายเป็น อุบัติเหตุได้ ทีนี้ก็เดินตามมา ข้ามสะพานแม่น้ำวังแล้ว ก็รอรอรอดูตามไปอีกว่าเขาจะไปได้ถึงไหนนะ เขาไม่มีผู้อุปการะไม่มีผู้เลี้ยงดู เร่ร่อนอยู่ตามถนนเนี่ย ตอนนี้ยืน ลังเลแล้ว สงสัยจะกลับ บุญหลวงไปอยู่วัดไหมลูก อยู่วัดกับหลวงปู่เนอะไป อยู่วัดกับหลวงปู่นะครับ จะได้ปลอดภัยเนาะ ที่วัดมีที่พักมีที่อยู่มีที่กินด้วยเนาะไป อยู่วัดเนาะ โอ้ตัวเนื้อตัวมีแต่เห็บมีแต่หมัดนั่นน่ะ เห็บหมัดเยอะแยะเลยทำไงดีไป ฟังหลวงปู่ไหมฟังหลวงปู่ไหมอยู่หลวงปู่นะ อยู่หลวงปู่นะไปเออเออ หลวงปู่ที่วัดเนาะอ๋อ อืมเห็บรู้เห็บเห็บขอทานขอทาน โอ้มีแต่เห็บนั้นเลยเนี่ยเต็มหลังเลย ทำไงดี เห็บเต็มหลังเลย อืม เดินนำหน้าไปแล้ว เดินนำหน้าไปแล้ว เดินนำหน้าไปแล้วข้ามสะพานไปแล้ว ปัจจุบันนี้คนเรา มี ความใจร้อน ใจร้อน รีบเร่ง จนทำให้บางครั้งก็เกิดความประมาท ไม่ได้ระวัง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ รถชนกันบ้าง รถแฉลบเองบ้าง รถชนหมาบ้าง ก็ด้วยความรีบเร่งความประมาทความเผลอไผล ขาดสติ คนเราถ้า รีบไปแล้วไปไม่ถึง ด้วยเนื่องด้วยอุบัติเหตุต่างๆก็ ก็จะเป็นการ ทำให้เสียเวลา เสียเงินเสียทรัพย์ กับการที่เรารีบเร่งความประมาทเผลอไผล แต่ถ้าเรามีสติคอยระวัง งานการต่างๆก็สำเร็จไปได้ด้วยดี การเดินท่าเดินทางก็ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย อย่างนั้นจะดีกว่าการที่เรารีบเร่งด้วย ความประมาท อาจพลั้งพลาด เสีย เสียทุกอย่าง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่เป็นแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ขาดสติ คิด มองโลกในแง่ลบ เอาแต่ใจ ดูเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มากมายที่คนเรา คิดแคบคิดสั้น ทำร้ายก่อความวุ่นวายให้เกิด ความเสียหาย กับผู้อื่น กับตนเอง ถนนเล็กถนนใหญ่ รถก็รีบเร่งขับเร็ว ไม่ได้ระวัง พระเดินบิณฑบาตรถก็ยังขับเร็วพุดวาดพุดปรัด ถ้า เกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็จะทำให้เสียหายเสียทรัพย์เสีย เวลา เสียทุกอย่าง ดังนั้นขอ ให้ทุกคนทุกท่าน ที่ ดูคลิปนี้แล้ว ขอให้นำธรรมะความรักความเมตตา ไปใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพราะความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความ สามัคคีกัน เห็นอกเห็นใจใจเขาใจเรา เอื้อเฟื้อ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โลกนี้ก็อยู่ร่วมร่วมกันได้อย่างมีความสุข ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุข มีความเจริญ ปราศจากความทุกข์ใดๆ พ้นภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ เฮ้ยเฮ้ยบุญหลวงดีใจบุญหลวงดีใจเอ้ยบุญหลวงดีใจละ บุญหลวงดีใจพาหลวงปู่เข้าวัดแล้ว บุญหลวงดีใจบุญหลวงดีใจได้ได้กลับวัดแล้วเอ้าเอ้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว บุญหลวงเล่นกับหลวงปู่ เล่นกันเล่นกันเล่นกัน เอ้าเล่นกันเล่นกัน ดีใจดีใจสนุกบุญหลวงดีใจพาหลวงปู่กลับวัดแล้วโอ้ เล่นอย่างสบายใจเลย <laughs> ดูความสุขของบุญหลวง วันนี้บุญหลวงมาส่งหลวงปู่ถึงวัดเลย มาก่อนหลวงปู่อีกมารอนั่งรอแล้ว ไปเข้าวัดเด้อ เข้าวัดหลวงปู่แล้ว เข้าวัดแล้วหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่ให้อาหารกินเนาะไป มาวัดแล้วเข้ามาแล้ว มา เข้าวัดนี่มาแล้ว ดูจากน้องๆแมวนี่ มาไปไปไป มาเข้ามาแล้ว มา เข้ามาวัดแล้ว อ่าสีทองน้อย สีทองน้อย สีทองน้อยมารับหลวงปู่ มารับหลวงปู่นี่ มารับหลวงปู่แล้ว รับหลวงปู่แล้ว เจ้าบุญหลวงมานะบุญหลวงมาหาแล้วบุญหลวงมาอยู่ด้วยกันนี่ บุญหลวงมาแล้วลูก อาลิขิตลิขิต น้องราตรี น้องราตรี ชอบพกาชอบพกานะ สีทองน้อย ราตรี สีทองน้อยราตรี บุญหลวงมาอยู่วัดกับแมวนะอยู่วัดนี่เนอะอยู่วัดกับหลวงปู่นี่ เล่นกับบุญแมวนี่เราเคยอยู่นี่มาก่อนแล้วเนาะเขาเคยเข้ามาแล้วไม่เป็นไรละ รู้จักกันนะเดี๋ยวปู่ให้อาหารกินนะ
เหรอ
อลิขิตอลิขิตครับลิขิตสรพงษ์ราชนีสรพงษ์ พิสมัย อภิสมัยรัชนี อภัยโรจน์ไพโรจน์ สีน้ำน้อยอ้ายสีน้ำน้อยอยู่ด้วยกันหมดเลย อ่าตอนนี้รวมแก๊งกันได้แล้วรวมแก๊งกันได้อ่าอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันรักกันสามัคคีกันนะ พี่ๆใหญ่ทั้งหลายเนี่ย พี่ๆใหญ่ทั้งหลายช่วยกันดูแลวัดนะครับ ดูแลวัดดูแลพุทธสถานวัดปงชัย อ่าอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวได้ ช่วยกัน ดูแลพุทธสถานวัดปงชัยสืบไป สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิป แม่แม่วัด พุทธสถานวัดปงชัยด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ น้องอยู่ในวัดนี่นะ อยู่ในวัดนี่นะครับ เอฟ ซี ถามหา เอฟ ซี คิดถึงจังเลย เอฟ ซี คิดถึงบุญหลวงจังเลยเนาะอยู่กับหลวงปู่นี่เนาะปลอดภัยดีเนาะ ข้างนอกอันตรายรถจะชนเนาะ ดูอย่างน้องดิ น้องใบเตยไหม น้องใบเตยโดนรถชนแล้วนั่งล้อเข็นแล้วตัวเนี้ยเนาะอยู่วัดนี่นะ อืม วัดนี่นะ บุญหลวงหิวข้าวเนาะกินข้าวก่อนเนาะ หลวงหิวข้าวกินข้าวกันนะครับ กินข้าวกินเยอะๆกินเยอะๆกินให้หมดเลย กินให้อิ่มๆนะ